สวัสดีในวันพฤหัสที่ เจ็ด มีนาคมนะส่งความรักส่งความสุขไปถึงทุกคนที่กำลังติดตามรับชมช่องนี้อยู่เรื่องราวของซูเปอร์สตาร์ฝั่งจีนแวมก็เห็นข่าวนี้มาหลายวันแล้วนะคะก็เลยนำมาเสนอวันนี้มีเวลาแล้วก็มีโอกาสแล้วก็เลยหยิบข่าวนี้มาเล่าให้ฟังสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ทราบเกี่ยวกับข่าวคราวนี้ออกมาหลายสื่อด้วยกันนะคะสื่อจีนสื่อฮ่องกงสื่อไต้หวันและสื่อญี่ปุ่นเกี่ยวกับเรื่องราวค่าตัวของซูเปอร์สตาร์ฝั่งประเทศจีนก่อนอื่นเลยขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะขอทุกคนได้มีความสุขมากๆชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยและขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกท่านอย่างมากล้นค่ะตอนนี้เราไปติดตามเรื่องราวข่าวคราวนี้ไปด้วยกันเลยนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะค่าตัวของนักแสดงฝั่งจีนแผ่นดินใหญ่ที่มีการเปิดเผยออกมาเป็นบางคนสื่อฮ่องกงนะคะแล้วก็สื่อจีนค่ะอย่างฮ่องกงก็เป็น East Network นะคะก็มีการตีพิมพ์นะคะเรื่องราวเกี่ยวกับนักแสดงชื่อดังนะคะเซียวจ้านแล้วก็บอกว่าไม่มีใครที่สามารถจะเทียบเคียงมูลค่าทางการค้าของเขาได้และบทความนี้นะคะก็ได้พูดถึงค่ะนักแสดงท่านอื่นๆสำหรับเรื่องราวของค่าตัวเซียวจ้านนะคะก็ฮอตสุดๆค่ะจากซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมารแล้วก็ซีรีส์อีกหลายๆเรื่องนะคะที่ได้รับความนิยมค่ะและในชาร์ตต่างๆในเซียวจ้านก็ได้รับความนิยมอย่างมากๆและการปรากฏตัวอย่างต่างประเทศนะคะเช่นมิลานแฟชั่นวีคเซียวจ้านก็เป็นดาวเด่นเลยสถิติต่างๆนะคะอย่างที่เราเห็นอยู่เซียวจ้านเป็นอะไรที่ฮอตโซเชียลระเบิดไปเลยข้างหนึ่งแล้วก็มีการเปิดเผยเรื่องราวนะคะมูลค่าของการแสดงละครนะคะที่มีมูลค่าสูงถึงสามสิบสองล้านเหรียญฮ่องกงหรือว่าในราวนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านบาทคิดเป็นเงินไทยนะโหเยอะมากๆเฉพาะงานละครนะคะก็หนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านบาทแล้วและส่วนค่าจ้างนะคะโฆษณาของเซียวจ้านแต่ละแบรนด์นะคะมูลค่าสูงมากอย่างแน่นอนที่สุดตอนนี้เซียวจ้านนะคะมีสินค้าอยู่ในมือเนี่ยเกือบที่จะสามสิบแบรนด์แบรนด์หรูก็หลายแบรนด์มากๆเซียวจ้านเกิดวันที่ห้าตุลาคมนะคะปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดค่ะปัจจุบันนั้นอายุสามสิบสองปีเป็นชาวฉงชิ่งณเวลานี้ก็มีซีรีส์ที่กำลังถ่ายทำอยู่นะคะแล้วก็ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่จะรอฉายในช่วงของปีนี้ค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่องมังกรหยกบทบาทของก๊วยเจ๋งทางด้านของผู้สร้างเนี่ยมีการนะคะให้ข่าวแล้วว่าจะฉายภาพยนตร์เรื่องนี้พร้อมกันทั่วโลกเลยแล้วก็ชื่นชมการแสดงของเซียวจ้านเป็นอย่างมากภาพยนตร์ที่กำกับโดยผู้กำกับฉีเคอะอย่างที่เราเห็นในข่าวอยู่นะคะก็เพิ่งจะออกไปทาง ซี ซี ที วี หก นอกจากนั้นเซียวจ้านนะคะยังรับบทบาทพระเอกจากซีรีส์จ้างไห่จ้วนที่กำลังถ่ายทำอยู่ณช่วงเวลานี้บทบาทของจ้างไห่พระเอกของเรื่องร่วมแสดงกับจางจิ้งอีนะคะซีรีส์ความยาว สี่สิบ อี พี เป็นซีรีส์ในแนวย้อนยุคและข่าวลือเมื่อเร็วๆนี้นะคะก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นตกใจ คือเป็นอะไรที่โหถ้าร่วมงานกันจริงๆนะคะ จะเป็นการเจอกันในเรื่องที่หกเลยสำหรับเซียวจ้านและหลี่ซิน มีข่าวลือออกมาเยอะมากจริงๆนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ ซีรีส์ที่ชื่อว่า Ma Fei's Daily มีรายงานไทยตีเน็ตด้วยนะคะว่าเซียวจ้านและหลี่ซินเนี่ยจะแสดงในละครย้อนยุค แล้วก็ตัวละครของพวกเขาเนี่ยคล้ายๆกับเซียวจุนเซิง แล้วก็ถงเสี่ยวเหมย จากซีรีส์เรื่องวันที่ฝันเริ่มต้นสำหรับซีรีส์เรื่อง Ma Fei's Daily จะจริงหรือไม่อะไรยังไงนะคะ ก็รอติดตามไปด้วยกัน ถ้าว่าจริงเนี่ยก็จะเป็นการโคจรนะคะ เจอกันเป็นครั้งที่หกเลยทีเดียวสำหรับเซียวจ้านและกะหลี่ซินข่าวลือยังลือหนักด้วยนะคะ ว่าจะมีการเริ่มถ่ายทำในช่วงของเดือนมิถุนายน เราก็เป็นประจำกับเซียวจ้านด้วยนะคะ ในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยปล่อยซีรีส์สามเรื่องรวดเลยค่ะ วันที่ฝันเริ่มต้น The Longest Promise นะคะวี่กูเหยาหรือว่าลำนำกระดูกหยก Sunshine by My Side แสงส่องรักข้างกาย ทั้งสามเรื่องก็กวาดรางวัลเยอะมากจริงๆ และสื่อเปิดเผยนะคะสำหรับค่าตัวของนักแสดงหญิงชั้นนำของจีนสำหรับรายได้นะคะสิบแปด ล้านดอลลาร์ฮ่องกง หรือว่าคิดเป็นเงินไทยนะคะ ก็จะอยู่ในราว แปดสิบเอ็ด ล้านบาท นั่นคือหยางมี่ซุปเปอร์สตาร์หญิงชั้นนำของจีนนะคะ ที่ผลงานของเธอนั้นโด่งดังเยอะแยะมากมายหลายเรื่อง ตอนนี้เราก็รอกันอยู่นะคะสำหรับ Fox Spirit Matchmaker ที่ร่วมแสดงกับกงจินสื่อก็ได้เปิดเผยนะคะว่ามูลค่าทางการค้าของนักแสดงหญิงยอดนิยมจีนเนี่ยคือหยางมี่ที่รายได้เนี่ยเยอะที่สุดครองอยู่ที่ตำแหน่งสูงสุดคือ แปดสิบเอ็ด ล้านบาทสำหรับการถ่ายทำซีรีส์หยางมี่ก็เหมือนกับศิลปินนะซูเปอร์สตาร์ชั้นนำของจีนนะคะ อย่างเซียวจ้านค่ะ คล้ายๆกันในส่วนของการเป็นโฆษก การเป็น brand ambassador ของสินค้าต่างๆ การเป็นพรีเซนเตอร์คือเยอะมากจริงๆและบรรดาแบรนด์หรูต่างๆนะคะ นอกเหนือจากงานละครแล้วงานอีเวนต์แล้วหยางมี่เกิดวันที่ สิบสอง กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นะคะ ปัจจุบันนั้นอายุ สามสิบเจ็ด ปีค่ะ เป็นนักร้องนักแสดงชาวจีนนะคะ ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งในนักแสดงแดนหน้าใหม่ โดยหนังสือพิมพ์จีนนะคะ Southern Metropolis Daily เริ่มการแสดงเมื่ออายุ สี่ ขวบเท่านั้นเองนะคะ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และการแสดงของเธอนะคะในซีรีส์เรื่อง Palace ในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ก็ทำให้ได้รับรางวัลนักแสดงยอดนิยมสูงสุดในเทศกาลโทรทัศน์เซี่ยงไฮ้ครั้งที่ สิบเจ็ด และเธอยังร้องเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้ด้วย เธอมีบุตรสาวหนึ่งคนนะคะที่เกิดจากนักแสดงฮ่องกง ซึ่งหย่าร้างกันไปในช่วงปี สองพันสิบแปด นั่นคือฮาวิกหลิว ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เธอมีซีรีส์ที่รอ on air ค่ะ คือ Fox Spirit Matchmaker ในภาคหนึ่ง เธอรับบทบาทเป็นนางเอกนะคะทูซานหงหง แล้วก็มีกงจินเป็นพระเอกของเรื่องนี้ นอกจากนั้นก็ยังมีซีรีส์เรื่อง In the Name of the Brother เธอก็แสดงเป็นนางเอก เธอยังมีหนังนะคะที่รอฉายอีกหลายเรื่องมากๆค่ะสำหรับหยางมี่ ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็ปล่อยหนังเรื่องหนึ่งนะคะเป็นนางเอก สำหรับ Nothing Can't Be Undone by a Hot Pot เป็นหนังที่ได้รับรางวัลเยอะด้วยนะคะสำหรับหนังเรื่องนี้ค่ะ แล้วก็ท่านต่อมาที่มีการเปิดเผยจากสื่อนะคะ คือหลิวซือซือ ซึ่งก็เป็นเพื่อนซีเพื่อนสนิทของหยางมี่ เธอทำรายได้ที่ สิบสาม ล้านดอลลาร์ฮ่องกงนะคะ หรือว่าในราว ห้าสิบเก้า ล้านบาท หลิวซือซือเกิดวันที่ สิบ มีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะ ณ ปัจจุบันเธออายุ สามสิบหก ปี อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันเกิดเธอแล้วนะคะ แล้วก็ Happy Birthday ล่วงหน้าเลย จะเข้าสู่อายุ สามสิบเจ็ด ปีเท่ากับหยางมี่ หลิวซือซือค่ะ เธอชื่อภาษาอังกฤษว่าซิซิเลีย เป็นนักแสดงชาวจีนที่ฝีไม้ฝีมือนั้นยอดเยี่ยมมากๆ กินกันไม่ลงนะคะกับหยางมี่ คือสองคนเนี่ยคุณภาพคับแก้วจริงๆสำหรับนักแสดงหญิงจีน เป็นสองคนที่บำชอบมากๆสำหรับคุณหลิวซือซือนะคะจบจากปักกิ่ง Dance Academy ค่ะ สาขาบัลเล่ เธอก็ได้แสดงนะคะในบทบาทของหลงกุย ในละครโทรทัศน์กับเซียนกระบี่พิชิตมาร ก็คือแสดงกับหยางมี่ค่ะเรื่องเดียวกัน นอกจากนั้นยังมี Scarlet Heart ที่ทำให้เธอโด่งดังเป็นพลุแตก และก็ทำให้เธอได้พบคู่ชีวิตด้วยสามีของเธอค่ะอย่างอูชีหลง ชื่อภาษาไทยนะคะ เจาะมิติพิชิตบัลลังก์ถือว่าเป็นซีรีส์จีนขึ้นหิ้งจริงๆนะคะซีรีส์จีนเรื่องนี้ ในช่วงปีที่ผ่านมาเธอก็มีซีรีส์นะคะ Journey to Love เป็นซีรีส์สุดแสนประทับใจจริงๆนะคะ แต่ว่าในตอนจบก็เป็นอะไรที่ผิดหวังนิดนึง คือตอนจบเนี่ยตัดสั้นไปจนแทบจะดูไม่ค่อยจะรู้เรื่อง เราก็อยากจะเห็นยาวไปอีกนิดนึงนะคะ แต่ว่าในส่วนทีมงานก็ตัดจบนะให้ สี่สิบ ตอนพอดีพอดี บทบาทของเหรินรูอี้นางเอกของเรื่องค่ะ A Journey to Love ข้ามภูผานท้าลิขิตรัก ร่วมแสดงกับหลิวอีหนิง ดังฮอตเปรี้ยงมากๆเลยนะซีรีส์เรื่องนี้ ส่วนในช่วงของปีนี้ค่ะ เธอก็จะมีซีรีส์ on air เนี่ยหนึ่งเรื่องอย่างเป็นทางการ คือ Fox Spirit Matchmaker รับบทบาทนางเอกค่ะสำหรับในภาคที่สอง และในภาคหนึ่งเนี่ยเธอก็เป็นนักแสดงรับเชิญ ซึ่งนำแสดงโดยหยางมี่ค่ะหยางมี่เป็นนางเอก นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีซีรีส์ที่รอ on air ด้วยนะคะ เรื่อง Kill My Sin เป็นซีรีส์ในแนวย้อนยุคนะคะที่มีการถ่ายทำแล้ว นี่ก็เป็นเรื่องราวของ สาม นักแสดงค่ะกับค่าตัวที่มีการเปิดเผยจากสื่อออกมา เซียวจ้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทนะคะสำหรับการแสดงซีรีส์หยางมี่ แปดสิบเอ็ด ล้านบาท และหลิวซือซือ ห้าสิบเก้า ล้านบาท เราก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงนะคะซุปเปอร์สตาร์ทั้ง สาม ท่าน มากฝีมือทั้ง สาม ท่านเลยนะคะ ผลงานการันตีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นผลงานที่รอ on air กำลังถ่ายทำอยู่ หรือว่า on air ไปแล้ว ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขมากๆค่ะ และขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีค่ะ